ภายในคลิปวิดีโอนี้ฮะคุณจะได้เจอยกนักแข่งน่านฟ้านกอาซิออสนกที่อันตรายมาก จริงๆมันคือบอสเนี่ยแหละผมจะพาไปลุยบอสทุกโซนเลยครับบอสโซนทะเลทรายบอสโซนลาวาเดี๋ยวรู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีทีเด็ดยังไงเริ่มต้นวันใหม่ครับวันนี้เราจะไปหาไอ้บอสอาซิออสกันหลังจากที่เราสแกนแล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้แต่เราจะยังไม่สามารถปลุกมันได้ครับเราต้องไปหาของปลุกมันก่อนซึ่งหาพวกแท่งแร่ scarlet แท่งแร่ต่างๆเนี่ยครับซึ่งมันอยู่โซนหญ้าเขียวผมก็เริ่มออกเดินทางเลยครับที่ขุดไม่ต้องมีแล้วตอนนี้ใช้ปืนยิงอย่างเดียวเดินทางตาม map ไปเรื่อยๆฮะมันอยู่ข้างล่างก็เดินมาเจอโซนหญ้าเขียว
เฮ้ยนี่แร่แดงปะเนี่ย
ดูเหมือนว่าแร่แดงเนี่ยจะอยู่ตรงโซนหญ้าเขียวครับแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าหน้าตามันเป็นยังไง
อ๋อเว้ยป่าเขียวเว้ยทุ่งอาซิออส
ผมว่าจะเอาปืนยิงแต่เพื่อนแม่งอยู่กันเยอะก็เลยต้องขุดครับผมขุดไปเรื่อยๆครับจนไปเจอแร่ชิ้นหนึ่งครับ
item ใหม่วะแร่ scarlet นี่ไงเจอแล้ว
พอผมอยู่คนเดียวแล้วผมก็เริ่มอาละวาดเลยฮะเอาปืนที่ได้มาเนี่ยยิงตามขอบกำแพงไปไม่มีแล้วจอบเจิบไล่ยิงหาแร่ไปจนกระทั่งผมไปยิงโดนอะไรไม่รู้
แร่มันอยู่ไหนวะพี่ผมไม่เจอแร่เลยวะ
อืม
เอ้าใครตายวะน่ะพี่ทามพี่ทามพี่อะไรอ่ะ
ไม่เอาแร่กลับมาเผาไง
โอเคโอเคแล้วแร่มันอยู่ในศพพี่หรือเปล่า
อยู่อยู่ในตัวอยู่ในตัววางแผนไว้แล้วประเด็นคือกูยิงโดนที่อะไรนกยุนกยุงเหรอหรือว่ายังไงไอ้เหี้ยกูตายได้ยังไงวะ กูตายได้ยังไงวะอัญมณีโบราณห้าอันหรือสามอันวะห้าสามอันมั้ง อุ้ยอย่าบอกใครนะว่ากูปืนลั่นโอเคไข่กูมาแล้วไข่มาแล้ว
ได้ระเบิดมาว่ะเอา
เรียบร้อยกูเอาไข่มาแล้วกูเอาไข่มาแล้วเพื่อน
หลังจากที่เราได้ไข่มาแล้วเนี่ยเราก็เตรียมที่จะไปล่าบอสกันแต่ก่อนจะไปล่าเราต้องทำให้เราเกิดใกล้ๆกับบอสก่อนผมก็มาวางเตียงแล้วก็ทำที่มันเหมือนแบบเป็นห้องตัวเองฮะแล้วก็นอนเพื่อจะทำให้เราเนี่ยเกิดตรงเตียงนอน
ใครอยู่ใครอ่ะ
นี่ไง
พี่ทามไง
ไหนวะ วางไหน
วางไปเลยตรงกลาง
กลางปะ
เฮ้ยไอ้เกือบทับกู
ยักษ์แห่งน่านฟ้าไอ้เหี้ย แม่ง
ไอ้เหี้ยทำไมมันแรงอย่างวะไอ้สัตว์ อุ้ยเฉยอย่าบอกเพื่อนนะว่ากูเอาปืนระเบิดยิงประตูอะ
ต้องต้องทุบไอ้หิน หินพวกนี้ไม่งั้นมันจะฮิวตัวเอง
โหทุบยังไงวะพี่โคตรแข็งเลย โอ้โห
มึงก็ใช้บ้องข้าวหลามมึงยิงพี่พี่ทาม
ทุบไม่ได้ ยิงไม่แตกยิงไม่แตกแข็งจัด
อืม
พี่มึงทุบดิดังเป้งเป้งเป้งอ่ะ
มันต้องมีคนหนึ่งทุบคริสตัลแล้วคนหนึ่งก็ตี
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวเดี๋ยวผมทุบเองเดี๋ยวผมทุบเองหน้าที่ผมเอง
กูมีหน่วยทุบกีตันให้เอาไหมแค่นั้นแหละ
เอาดิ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 หน่วยทุบคิตันเอาดิ
ไอไอดินมึงทุบกีตันอย่างเดียวไอดิน
ไอ้แค่นกสายฟ้าอยู่ไหนวะ
ตัดต้องเล่นสี่คนไอ้เหี้ย
มังกรฟ้าอืม
โอ้โหทำไมเลือดแม่ง มาฟักจังวะ
ทำไมกูยิงมันไม่เห็นเป็นไรเลยวะ ลดแล้วลดแล้วลดแล้ว
เดี๋ยวบอสตอนนี้เสร็จเราฟาร์มก่อนนะเราไม่ไหวละ เห็นไหม
มึงมึงเพิ่งรู้เหรอ เราไม่ผ่านวะตัวนี้แค่กูว่า
โอ้โหไอ้เหี้ยบะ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 อืมอืม
ทำไปทำไปเดี๋ยวมีคนตีกีตาร์ให้นะมันทุบอยู่มันโรเปทุบอยู่ เอา
กูตาย
แพ้ทางเผ่าสัตว์เหรอบอสตอนนี้เสร็จฟาร์มก่อนนะกูขอร้อง
กูยิงอยู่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 
กูตาย
กูแตก
ไม่สู้ก็อยู่ของธาตุเว้ย
มีมีเตียงเตียงใครไม่รู้มันพังแล้วนะเว้ยพี่ทามยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยใส่ร้ายไอ้เหี้ยใส่ร้ายจัดอะแบบกูตื่นมาแล้วบอกว่าเตียงพังอะแล้วบอกว่าพี่ทามยิงอะไอ้เหี้ยมันไม่มันไม่มีหลักฐานนะ
ไอ้เหี้ยพี่ทามมึงยิงเตียงกูเหรอ
พี่ทามยิงเตียงใครวะ
ไม่ ไม่ได้ยิงกูจะยิงทำไม
เตียงใครอะก็เตียงกูไง
ไม่กูจะยิงทำไม
ไอ้เต้ถ้ามึงตาย
หน้าที่เราคือโฟกัส damage เว้ยเรามีหน่วย support ที่ดีแล้ว
ถ้ามึงตายคือ ถ้ามึงตายคือมึงแย่เลยเว้ยเตียงมึงหายไปแล้ว
กูเหรอ
พี่ทามระเบิดเตียงมึงแล้ว
มึงระเบิดเตียงกูหรือ
ไม่ใช่ไม่จริงไม่จริง fake news นะอันนี้
ไม่จริงแล้วทำไมกูเกิดบ้าน
ไม่จริงไม่จริงเมื่อกี้ไทม์ตื่นเตียงมันแตกไปแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้มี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 พยานหลักฐานนะ เฮ้ยเอ้ยทำไมมันตายยากตายเย็นยังวะ ไอ้เหี้ยหัวกูหลุดแล้วหัวกูโลนแล้วเขารู้แล้วกลัวผมบางไอ้เหี้ย หัวกูตัดเอ้ยกูสะ
พี่ทามตั้งใจเล่นหน่อย
กูสะใส่หมวกมาทั้งตลอดเส้นทางที่หายแล้วกูใส่หมวกแป๊บเออกูแตก
ทำ damage กันอยู่ใช่ไหมบอกกู
โหเลือด เลือดมาเต็มแล้วเลือดมาเต็มแล้ว
ไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็มนี่หน่วยขุดขุดมึงเห็นไหมหน่วยขุดกู้
ว้า กูรีบอยู่กูรีบอยู่กูรีบอยู่กูแดดกูแดดกูแดดเลยกูแดดเลยกูแดดไวมากกูแดดไวมากปึ๊บแป้งปึ๊บแป้ง
เกิดแม่งตรงนี้นะกูอะ เต็มเกิดเลยไป
ปึ๊บแป้ง
เร็ว มันไม่ฮิวมันไม่ฮิวมึงเชื่อกู
อืมยิงอยู่เนี่ยโอ้โห
อุ้ย double kill ไปเมื่อกี้ใช่ไหม
เฮีย
ยินเสียงแผลเลยอะสองคนอะ
แตกสองนกเหยียบ
เตียงกูตั้งอยู่ข้างบอสรอบนี้ใครยิง
มีเตียงอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งครับ
ใครยิงตัดเพื่อน
เนี่ยเตียงเต้ยเตียงเต้ยอยู่ด้านซ้ายเนี่ย
เอออย่าไปทำอะไรเตียงผมอุ๊ย
โคตรเฮียเลยมาวางในแมปบอสไอ้สัส
เฮ้ยเกือบว่ะ ไอ้เหี้ยนี่แหละที่อันตรายคือที่ที่ปลอดภัย
ว้า ไอ้คิดได้ไหมมันมาโผล่ตรงหน้าระเบิดกูลั่นเลย ไอ้เฮียปืนระเบิดนี่แม่งยังไงยิบหาย
<laughs> เออยังไม่ได้นอนนี่หว่าแป๊บนึงนอนก่อนแป๊บนึงทุกคนเตียงกูเตียงกู ไปไหนแล้ววะเนี่ย
ไอ้เต้ยเตียงหายไปไหนวะไอ้สัส
น่าจะโดนสายฟ้า
ไอ้เหี้ยคนเฮียอะไรมาวางมาวางเตียงในนี้วะ
มีเตียงข้างล่างอันนึงอะค่ะ เตียงข้างล่างยังอยู่
เตียงข้างล่างยังอยู่ แต่เตียงข้างซ้ายไปแล้วอุ้ยกูโดนกูกูโดนแห
โอ้ ไม่มีใครทำอะไรกูเลยกูทำตัวเองแท้ๆกูยิงอยู่กูยิงอยู่
ไม่เท่าไหร่ โอ้ยมันหลอกเอ้ยไอ้เหี้ย
เออ
มันจะตายแล้ว
เออหลบดิหลบดิหลบดิ
กูลืมกดนอน
ถ้ามันใกล้เกินมันจะไม่ให้นอนเต้ย
แม่งเขามีห้องนอนให้นอนแม่งไปนอนไอ้เหี้ยแบบนอนแบบอึ๊กเนี่ยกูตายเลย
บอส
กูมากูมากูมากูพุ่งกูพุ่งกูพุ่ง
บอส
เอ้ย
กู
อ๋อ
ไอ้สัตว์ไม่เท่าไหร่เหี้ยเหมือนเก่งอะ
เราทุกคนสุดยอดมากสุดยอดมาก
เฮ้ยใครดูดแคลอะไรอะอุ้ยโอ้โห
เฮ้ยมันดูดอะไรวะได้รับวิญญาณ
เราได้บัฟเราได้บัฟ
นี่หรอดวงวิญญาณหรอเชี่ยวิญญาณแห่งอาซิออส
ผมเคยบอกไปแล้วว่านี่คือจุดเริ่มต้นนะฮะคือตอนนี้เราเพิ่งเก็บตาสัญลักษณ์ได้แค่หนึ่งอันเองครับยังมีบอสอีกหลายตัวที่เรายังไม่ได้เก็บแต่เราจะไปออกตามล่ากันภายใน อี พี นี้จากการสู้บอสไปคิดเสร็จทุกคนดูตัวผมเลยครับตัวผมแม่งโล่งหัวโล้นเลยฮะคือของแตกทั้งตัวเลยผมก็กลับบ้านมาซ่อมของก่อน
หลัง เนี่ยเผาอยู่นั่นหรอ
ถึงถึงถึง
ทำเตาหลอมเพิ่มอีกอันหนึ่งดีกว่า
งั้นเราไปตีบอสไอ้บอสอันนั้นรอรอบ้าบอสพึ่งอะไรสักอย่างอ่ะ
ไปดิ
ผมรู้สึกว่าบ้านเรามันไม่เป็นบ้านเลยครับผมก็เลยมาเคลียร์ทางแต่ช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนสแกนบอสอีกแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นบอสตัวอะไร
ครับ รวงพึ่งมารดาอยู่ด้านขวาเรา มาคนได้หินหินมาซอแล้วโอ้โหโต๊ะทำงานออกทาลีนเฮียอะไรวะเนี่ยของอย่างดีอะ
เอามึงดีกว่าเหมาะกับมึงดี
นี่ไงโต๊ะทำงานเรือ
เราจะไปออกล่าบอสตัวต่อไปกันเป็นบอสรวงผึ้งมันเราไม่รู้ว่าเราจะเจอกับอะไรมั่งครับแต่ที่สำคัญคือเราต้องมีเตียงด้วยงั้นเวลาเราตายเราเดินทางไกลแน่นอน
ดา ไม่
เฮ้ย มึงวางไปที่เตียงยังไงวะ
คุณนอนที่เตียงไง
ได้รวงพึ่งมารดานี่ไงกูเจอแล้ว
ดูจาก mechanic บอสตัวนี้แล้วน่าจะไม่ยากครับดูเหมือนว่าบอสเนี่ยมันจะไม่เดินครับมันอยู่กับที่แต่ปัญหาคือลูกน้องเนี่ยแหละครับแม่งโคตรเยอะเลยแถมติดไฟด้วยพักหนึ่งตัวผมแม่งหัวโล้นเลยแหละครับของแตกทั้งตัวเราก็ต้องไปกู้ศพตัวเองอีกครับแม่งโคตรยากเลยหนอนตามโคตรเยอะผมยิงปืนไม่ถนัดเลย
สู้ไปสักพัก แล้วเลย Fireball โอเค
อย่างที่ผมบอกไปความยากของบอสตัวนี้คือลูกน้องฮะเรายิงจนมันจะตายแล้ว
ปัง อย่าดูแล้วกูลาดไง
พอบอสตายเสร็จปุ๊บเราก็รูดของบอสกลับบ้านไปพอผมกลับบ้านมาปุ๊บก็เปิดกล่องเสื้อผ้าดูก็พบว่าเหมือนจะมีเซตระเบิดด้วยผมก็เลยเอาเซตทั้งหมดเนี่ยมาใส่หลังจากนั้นก็ไป up skill ระเบิดครับให้ระเบิดแรงขึ้นกว่าเดิมหลังจากนั้นเราก็ไปปลุกบอสตัวเดิมเพื่อจะไปฆ่าใหม่เพราะบอสตัวนี้ฆ่าง่ายมากครับเราจะฟาร์มของกัน
เพราะมึงเก่งมากที่ไม่ตายเลย ขอชื่นชม
หลังจากที่ยิงบอสตายมาเสร็จแต้มผมก็ up อีกผมก็เลยต้อง up skill อีกครับนี่ระเบิดภูตผีเห็นว่ามันน่าจะแรงสุดก็เลย up ไปเลยหลังจากนั้นไอ้เต้ยก็เรียกผมไปครับบอกให้ที่ปลุกบอสไปคือแม่งไม่ให้ผมพักเลยกะสู้กันรัวๆเลยซึ่งบอสอีกตัวหนึ่งครับเป็นบอสโซนทะเลทรายชื่อบอสว่าราอาคาเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้จะโหดไหม
ค่ะ โอ้ยตัวเต้ยแม่งอย่างตึงอ่ะเรียกกันไหม
เออตรงนี้แหละพี่
ออกมา
หุยหุยหุย
เฮียเฮียอันนี้เหมือนในนี้เลย
หุย
เคยดูเรื่องอันนี้ปะดูนดูนดูน
น่ากลัวจัดอย่าอาลาอาคาทะเลยักษ์ ไม่ใช่มันอ่อนอย่างวะ
เดี๋ยวว่าน้องขอแล้วกัน
เฮ้ย
ใครบอกว่าง่ายวะ
เดี๋ยวกลัวระเบิดไปก่อนผมพกระเบิดไปแล้ว บอกเลยว่าเจอกัน
คือผมสู้กับไอ้บอสตัวเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้โดนบอสฆ่าก็โดนระเบิดตัวเองตายมีอยู่สองอย่างเวลาเติมมาปืนลั่นบ้างตายแบบงงๆก็มีแต่ส่วนใหญ่ตายเพราะระเบิดตัวเองเนี่ยแหละฮะคือแม่งระเบิดโคตรไวเลย กูแตกผมโดนระเบิดตัวเองตายแล้วแม่งไม่ไหวละ
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ใจเย็นพี่ ไอ้เหี้ย
เย็ดแม่ กูรู้แล้วระเบิดกูอะถ้ามันมีเฮียอะไรมาหม่งคือมันตายเลยเว้ยมึงต้องลากบอสมามาตรงระเบิดว่ะ
ไม่ได้พี่
แต่ตอนนี้ทุกคนมามาด่วนมาด่วน
พี่เชื่อครับว่ามาด่วนไม่ได้พี่พี่พี่เรียกว่ามาบ่อยอะมาบ่อยมาถี่เลยตอนเนี้ย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
รอบนี้ผมเมมแล้วครับผมเริ่มวางระเบิดห่างๆแล้วครับแล้วให้บอสมันมาเดินเองแต่ปรากฏว่าเพื่อนแม่งโดนระเบิดกูแทน
อะไรอ่ะกูตายอะไรตายอ่ะ
ระเบิดระเบิดกูเอง ระเบิด
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ระเบิดกูเอง
ตอนนี้ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าโรของผมเนี่ยคือนักวางระเบิดบอสคือวางระเบิดเพื่อนนะฮะ
ไม่ก็ตายง่ายจังโอ้ยตายระเบิดโอ้โห วางระเบิดจากทางเข้าอ่ะ
พี่ทามดักเหรอ
วางมั่วเลยกูวางแบบแม่งต้องโดนสักตัวหนึ่งอะ
จะตายแล้ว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  ตาย
ตายตาย
ไม่ได้เก่งกูพูดเลย
ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยวิญญาณแห่งลาอาคลานเมื่อจบติดแล้วประชิดและแล้วก็ประกาศประเทศประกอบอะไรอะอะไรคือศิลาจันซามานาสูงสุดบวก
กูไม่ได้เอาของไปหมด มันบั๊ก
ไอ้เหี้ยไม่ให้กูดงกูดูเลยว่าอะไรเหี้ยเอ้ยให้กูดูหน่อยเว้ย
ไม่ใช่ของมัน ไอ้เหี้ยของมัน drop มามันไม่ได้อยู่ในกล่องเฮ้ยระวังระเบิดบีม
เอ้า
ว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยชาวระเบิดคลั่งไม่ยอมให้ดู
ตอนนี้เราเหลือบอสอีกกี่ตัว
เหลือประมาณเจ็ดตัว
ไม่เป่ามึงเอามาจากไหนเป่ามึงเอามาจากไหนเอามาจากไหน
กระเป๋า เอามา
เอามาจากไหน
เอามาให้กู
กูบอกว่าขอดูกระเป๋ายี่สิบช่องหน่อยถ้ามึงไม่ดูกูจะวางระเบิดตรงนี้ลูกพี่ถามว่าเอามาจากไหนเอาปืนต้องเอาปืนจ่อกับจ่อกับจ่อจ่อวะ ลูกพี่กูถามว่าเอามาจากไหนมีปืนอะไรดีๆปะ
ไม่มีเนี่ยแต่เราต้องไปลุยพี่ทามไอ้เหี้ย
Apologize Apologize ใช้ปืนนี้ดีกว่าโปรใจมีหรือยัง
ขอขอขอหน่อยโอ้โหปืนคกควงด้วงระเบิดเที่ย แค่ควักมาแม่งก็อันเท่าบ้องอ่ะบอกเลยว่ามึงโดนกูทั้งหมดอ่ะทั้งมวลอ่ะเดี๋ยวขอยิงหน่อยดิ โอ้ยเต้ย
เย็ดแม่โกง
ยิงทีแม่งสะดุ้งทั้งแผ่นดินอ่ะ
ไม่ได้บางที
โกงไม่โกงไม่โกงไม่โกง
ไอ้เพื่อนรัก
มันจะไปตรงนี้ไงวะ
ว้ายแค่ขุดปะ
โอ้ยเอ้ย
เป็นด่าน
ที่บอกว่าจบวันนี้นี่มันจบวันนี้จริงไหมเนี่ยดูเกมมันยาวมากนะมันเล่นเป็นร้อยชั่วโมงไม่ใช่หรอ
คิดว่าไม่น่าจบนะ
เนี่ยพี่เตยหลอกผมไม่สัตว์
จบวันนี้เฮียก็ตั้งใจเล่นกันดิ
เออ
มันมีบอสหลังจากนี้ที่พี่แบบไม่เคยเล่นอ่ะ
กูจะจบวันนี้ก็คือกูจะต้องจบวันนี้
เฮียไข่แม่งไม่ตั้งใจเล่นวะ
ภารกิจต่อไปคือบอสสลามไฟครับแต่เป้าหมายเราคือเราต้องหาสลามก่อนครับซึ่งไอตัวเนี้ยมัน drop item ที่มันเอาไว้ craft เขาแล้วแม่งหายากจัด
อันนี้คืออะไรเนี่ยกูยิงได้ไหมลองยิงดิ
อันนี้กูสิมึงมึงมึงขุดไอ้ไอ้มึงทำมันนั่นคิดตั้นอยู่ใช่ไหมเพื่อน
มันคือรถเข็นล้อเดี่ยว อุ้ย
ไอ้เหี้ยไข่แม่งไม่ตั้งใจเล่นวะ
เฮ้ยแล้วแม่งอย่างไกลอะแชท
ต้องการทางทางทางลัดมากกว่านั้นไหมสร้างจุดวาร์ปได้
น่าสนใจนะ
น่าสนใจนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้แป๊บหนึ่ง
บางทีนี่เทคโนโลยีก็มาจากมนุษย์ต่างดาวนะเว้ยเราอาจจะไม่รู้
อ่าอ่าถูกต้องถูกต้องอันนี้มีเหตุผลเลย ตายสิไอ้งูโดนกู
โอ้โห
เฮียตัวแม่ง มันเหมือนหินคิวโอ้ยมีเลเซอร์ด้วยสัตว์ มันคือเฮียอะไรอ่ะฐานทัพอะไรหรอตัวคอมมานโดเหรอ
ไอ้ damage ลุกไหมนี่ใครใช้ไหม
โคตร
ไอ้เฮียเอ้ยชีวิตของ Apologize ในการผจญภัยไปต่างโลกโอ้ยเอ้ยกูตายอีกแล้วไอ้เฮียกูโดนระเบิดจากแมลงปอ
สิ่งที่พี่โกงพูดไปก่อนนะเนี่ยมันคือประตู warp อันนี้ฮะคือประตู warp เนี่ยมันจะไปที่ไหนก็ได้แต่มันต้องใช้ระยะเวลาสร้างสักพักหนึ่งเพราะบางจุดเนี่ยฮะอย่างจุดที่เราจะไปฆ่าบอสเนี่ยมันก็จะไม่มีประตู warp ที่เราต้องไปครับมันจะเดินทางไกลมาก
อ้าวทำไมประตูพี่หายไปแล้วอันข้างบนเนี่ย
ประตูพี่หายไปแล้วพี่ผมไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะ
เออไอ้เหี้ยประตูแตก
พี่ทามน่าจะ
อ๋อนี่ไงมันขึ้นอยู่ในมือผมอะพี่วางใหม่ไหม
วางใหม่แล้วรอใหม่ พยายามหามุมที่มันทำให้ monster มันตีแล้วมันพังไม่ได้อะ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันไอ้นี่ไงศัตรูมันมา
สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือเราต้องหาไม้แวววาว
ตุบไปหาสลามก่อนเหรอ
แต่เดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มมันนี้ด้วย หาสลามดิ
แล้วพี่บอกจะเอาอะไรแวววาว
พี่ตามเป้าหมายเดียวที่ผมส่งให้พี่ไปตรงนั้นคือไปหาสลามเว้ย
โอเคหาอยู่
สิ่งที่เราต้องการหาเนี่ยมันคือเม็ดสลามครับแต่ไม่ใช่เม็ดนี้ครับเม็ดนี้มันคือสลามแมกมาบกสิ่งที่เราต้องการจริงๆมันคือเม็ดนี้ครับมันคือสลามแมกมาเราต้องหาอีกหลายอันเลยไม่งั้นปลุกบอสไม่ได้
โอ้ยมันแข็งจังวะตัวที่อะไรเนี่ยอย่างกับรถไถเลยมันเป็นหอยทากโคตรใหญ่อะ
ผมพยายามตามหาสลามครับแล้วก็มาเจอตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ซ้ายล่างเจอละ
เฮ้ยเจอแล้ว
ไม่กูถามว่ากูส่งงานพวกมึงว่าให้ไปล่าแมกมาสลามสี่สิบนี้ได้ยัง
ไอ้เหี้ยหลบของอย่างยากเลยมึงเคยมาตีปะเนี่ยเนี่ยดูดิ
ตีผมมีในตัวผมมีแปดอัน
เนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยตีอยู่เนี่ยเนี่ยดูดิ อ่ะเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ drop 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 เอาเอาเอาเฮีย drop แล้วหนึ่งอันไอ้สัตว์ล่ามาเป็นสิบแม่งอย่างไอ้เฮียการ์ดการ์ดการ์ด
กูให้ไปล่าโบลิ่งไฟมึงไม่ไหว
มันหายากจัดเลยอ่ะเจอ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  drop เธอจง drop เธอจง drop เธอจง drop เธอ drop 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 ได้มาสองอันแล้วเต้ย
คือไปอยู่สองคนมึงได้กันมาแค่สองอัน
สองอันนี่คนเดียวคนเดียวเลยนะ
ไอ้ monster ตัวนี้ตั้งแต่ผมเล่นมาผมว่ามันหายากกว่าแร่เหล็กอีกครับผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างพยายามเดินหาทั่ว map นะครับหาลาวาก็ไม่เจอเจอทีนึงก็เจอตัวหนึ่งแถมเจอก็ไม่ drop อีกครับกว่าจะครบสี่สิบอันโคตรเหนื่อยและระหว่างนั้นเนี่ยผมได้กางเกงใหม่มาด้วย
ช่วงขาขึงขัง
ช่วงขาขึงขังบึงบังบึงดังเหรอ สักทีอาจพี่อาจจะไม่หาตอนนี้
ไม่ตลกแล้วจะตบให้ด้วย
ตอนนี้เราคงหาเม็ดสลามเพื่อเอาไปปลุกบอสครับผมพยายามไม่ใช้ปืนเพราะเดี๋ยวมันตาย
จนตอนเนี้ย skill ตีไกลผม up แล้ว
เฮ้ยพื้นผมทัน
จริงเหรอ
จริง
ถึงสั่นแปลว่าบอส
เฮ้ยเจอเจอเจออยู่นี้อยู่นี้จริง
ไอ้เต้ยมึง
ตัวเป็นๆเห็นชัด
มึงไปเกาะอกแข้งเข็มยาใช่ปะ
เต้ยมาปั๊มเลือดเปล่าเต้ย
ๆได้พี่ได้ครับ
เฮียกิน buff แล้วกิน buff กิน buff กิน buff แล้วปลากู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 ปลา
อุ้ยโอ้โหกูถามจริงยัดแม่งหลบไม่ได้ เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย
ทุกคนต้องเอาเตียงมา
มาผมพร้อม แล้วคุณเหรอพร้อมหรือยัง
กูโดนระเบิดตัวเองตายอีกแล้ว
เราต้องแบบเอาเสาเอาไว้หลบอ่ะมันจะมีเสาอย่างเงี้ยเสาช่วยหลบได้อยู่เอ้ยไฟ
ไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเอาหน่อยเว้ย กันไฟสี่นาทีแล้วต้องรีบจบก่อนสิบนาที
ที่ทุกคนอาจจะไม่รู้คือตอนนี้เรามียากันไฟแล้วฮะคือพี่โกงครับมาให้ไม่งั้นบอกเลยว่าเราสู้ยากมากๆครับเพราะว่าไฟเต็มไปหมดเลย
ยิง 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 เฮ้ยเชี่ยเอ้ยเกือบตายสัตว์เอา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  spam damage spam damage
ตายซะไอ้เหี้ยก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ไม่เก่งเท่าไหร่
ตาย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 
ไอ้สัตว์ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะมึงอ่ะ โอ้ยที่เม็ดนี่ไงที่เราต้องการไอ้เต้ย
หาของปลุกตั้งนานแต่ว่าบอสแม่งตายโคตรไวเลยตอนนี้เนี่ยปัจจุบันตอนนี้บ้านเราเติบใหญ่มากครับมีของใช้อำนวยความสะดวกเยอะแยะเลยซึ่งมาจากเพื่อน craft หมดเลยครับผมแทบไม่ได้ craft เลยถ้าใครอยากให้มี อี พี ต่อไปอย่าลืมกด subscribe กันด้วยครับหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกและ อี พี หน้าเราจะไปล่าบอสไพด้ากันบอกเลยว่าโคตรเดือด